6 โมงแล้วค่ะ จากตี 4ถึง6 โมงดูตา ตายังแบ๊วๆอยู่เลยนะเนี่ย ไหน กล้องนี้ชอบเบลอ ภาพมันตัดเป็นเบลอนะคะ บรรยากาศนี่ตัวล่อตัวล่อ นอนนะ นอนนะ อันนอนไหมคะ ตายังแป๋วแววอยู่เลย <laughs> รู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาถ่ายคลิปตัวเองอะฮะ รู้ตัวหรือเปล่าฮะ นอนหลับตา6 โมงแล้ว ฮะ <laughs>